สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน มาแล้วค่ะยายหน่อยสำราญย่านผัวมาแล้วนะคะทุกคน ช่องน้อยๆของเรานี่แหละค่ะ ยายสำราญย่านผัวหรือว่าผัวย่านคนเดียวกันนะคะทุกคนค่ะ ตอนนี้ยายหน่อยกำลังเดินทางค่ะทุกคน กำลังเดินทางที่จะไปทำงานนะคะ ไม่ต้องสงสัยนะคะว่าทำไมไปทำงานค่ำ <laughs> ไม่ได้เข้ากะแต่อย่างใดนะคะทุกคนค่ะ คือเราจะไปทำงานที่บ่อปลานี่แหละค่ะ ยายหน่อยเหมาบ่อปลาไว้ที่อำเภอยางชุมน้อยนะคะ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางออกจากวารินเนาะ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ กำลังจะไปบ่อปลานะคะทุกคนค่ะ ขออนุญาตเม้าท์มอยช่วงการเดินทางเนาะ วันนี้เช้าๆก็ <coughs> ไม่มีเวลา <laughs> เกริ่นก่อนว่าเมื่อเช้าไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาทำในส่วนนี้เนาะ แต่ตอนนี้ด้วยอารมณ์พาไปค่ะ อารมณ์ดีค่ะ <laughs> อารมณ์ดีต้องเม้าท์มอยค่ะทุกคนค่ะ <laughs> ให้ภาพเล่าเรื่องนะคะทุกคนค่ะ ยายหน่อยก็เนี่ยค่ะ ประตูออกเมืองอุบลค่ะ จากไปจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยค่ะ ต้องออกประตูนี้นะคะทุกคน ยายหน่อยมาทางด้านนี้เนาะ <laughs> โอ้ ร้านแตงโมเยอะแยะเลย ถ้าอยากกินก็ซื้อ ถ้าไม่อยากก็ไม่ต้องจอด ไม่เป็นไร เพราะว่ามันค่ำแล้วแต่นะ อยากก็จอดได้นะคะ แล้วแต่นะคะ อยากก็จอดซื้อกินนะ ร้านแตงโมทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน <coughs> ส่วนมากจะเป็นด้านซ้ายเนาะ ขาออกเมืองจะเยอะอยู่ด้านซ้ายอะ <laughs> อย่าบอกว่าไปซื้อร้านสุดท้ายนะ <laughs> ร้านสุดท้ายปิดเหมือนวันนั้นก็ อ๋อ งานเข้าเลย <laughs> แต่ร้านสุดท้ายปิดก็ไม่ได้ซื้อนะ เปิดหรือเปล่านะ เออ เปิดอยู่ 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 มีไหมล่ะแตงโม เขามีไหม เขามีขายไหม หรือเก็บร้านแล้ว เขามีขายไหม หรือเขาเก็บร้านแล้ว หรือว่าเขาเหลือไว้เราสองลูกนี่เหรอ
เอาอยู่
เอา ไม่มีใครอยู่ ไม่มีใครอยู่ พี่ไปเถอะ เขา <laughs> ไป ไป ไปข้างหน้า แต่ไม่มีใครอยู่ <laughs> ร้านสุดท้าย บอกแล้วอย่าฝากความหวังไว้กับร้านสุดท้าย <laughs> เออ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร <laughs> ร้านสุดท้ายก็เป็นอย่างนี้แหละ <laughs> ตอนนั้นมันรถเยอะไม่ได้จอดเนาะ เอา ไม่เป็นไร ไปเถอะ ค่ำละ ไปต่อค่ะ <laughs> ว่าจะซื้อร้านแตงโมร้านสุดท้าย ร้านนี้มันอร่อยไง เคยซื้อสองรอบสามรอบค่ะ โอเค อร่อย หวานด้วย แล้วก็ไม่แพงด้วย เขาปลูกเอง เขาขายหมดหรือยังไง ขายหมดเนาะ ไม่เหลือ เหลือสองลูกก็เล็ก <laughs> เจ้าของร้านก็ไม่อยู่ เดินทางต่อค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในช่วงของบ้านห้วยขะยุงนะคะทุกคนค่ะ บ้านห้วยขะยุง กำลังเดินทางค่ะเพื่อนๆ ขออนุญาตนะคะ เม้าท์มอยไปตามภาษายายหน่อยนี่แหละค่ะ <laughs> เม้าท์มอยไปตามเรื่องตามราวนี่แหละ ให้ภาพเล่าเรื่องนะคะทุกคน ตอนเย็นๆรถก็จะเยอะเนาะ ต่างคนต่างจะกลับบ้าน บ้านใครบ้านเรา ค่ำแล้วก็กลับบ้าน เข้ารวงเข้ารัง นกก็เข้ารัง คนก็กลับบ้าน <laughs> แต่พวกเราทีมงานคนตมสู่ปลา พวกยายหน่อยนี่ <laughs> ออกจากบ้านนะ ออกจากบ้านไปนอนทุ่งนานะ <laughs> ออกจากบ้านไปนอนทุ่งนาค่ะ กำลังเดินทาง เลยมาแล้ว บ้านห้วยขะยุงเลยมาแล้ว ต่อไปเราจะไปข้ามสะพานห้วยขะยุงค่ะทุกคน ไปข้ามสะพานห้วยขะยุง
บ้านหยัง
หืม
บ้านหยัง
ก็บ้านห้วยขะยุงไม่ใช่บ่
ก็หลาย
มันหมู่ใหญ่เด้ มันบ้านใหญ่ไม่ใช่บ่ บ้านใหญ่บ้านกว้างเด้ บ้านห้วยขะยุงอะไร เข้าไปข้างในมันหลายหมู่บ้านเด้ หมู่บ้านตำบลเด้ หลายหมู่บ้าน ช่วงเช้าก็ร้อน ร้อนอยู่ แดดอยู่ แต่ก็ฟ้าหลัว ตอนเที่ยงตอนบ่ายมานี่ก็โอเค นี่ สะพานห้วยขะยุงค่ะทุกคนค่ะ น้ำก็ลดเยอะอยู่เนาะ สะพานห้วยขะยุง ข้ามห้วยขะยุงค่ะ วันนี้ชิวๆค่ะทุกคนค่ะ เม้าท์มอยชิวๆไปค่ะ นั่งรถไป มาถึงตรงไหนแล้วนี่ เนี่ยป้ายเนี่ย ไปหมดมาแล้ว ไปมาหมดแล้วนะ เนี่ย ที่อยู่บนป้ายเนี่ย ก็งาม งาม งาม งามทุกที่เลยนะ โดยเฉพาะเนี่ย ข้างล่างเนี่ย ผาหมออีแดงเนี่ย รูปปั้นเนี่ย รูปเขียนเนี่ย รูปปั้นเนี่ยสวยๆนะ ไปมาหมดแล้ว ได้เที่ยวหมดแล้ว สถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดศรีสะเกษ น้องวัว ทำไมมาอยู่ถนนล่ะน้องวัว เอา เขาก็เปิดไฟแต่เว็นอยู่นะ ยังไม่ 5 โมงก็เปิดไฟแล้วเนาะ ไฟสะพานเนี่ยนะ
ครับผม
ตรงนี้มันจะเป็นทางข้ามทางรถไฟเป็นบ่ เขาเรียกเนาะ ทางข้ามรถไฟบ่ ทางข้ามเป็น ไม่ใช่สะพานสิเนาะ
บ่แม่นสะพานเป็นหยังวะท่าน
เออ เป็นสะพานเนาะ
เขายกขึ้นไปก็เอิ้นสะพานเหมือนล่ะ
เออ สะพานเนาะ สะพานข้ามทางรถไฟเนาะ
ทางคือว่าทางมันตัดกันก็เอิ้นทาง
อ๋อ โอ้ ตรงนี้จะเป็นบ้านหนองบัวไชยวานอยู่ด้านขวามือนี่ หนองบัวไชยวานนะตรงนี้เนาะ สมัยก่อนไม่มีสะพานนี่ สะพาน
มันเส้นสี่แยกวิโอเนี่ยเขากำลังเฮ็ดสะพานจั่งซี้ล่ะข้าม
บ่ โอ้ดูวิวข้างล่างดูวิวข้างล่างโอ้ฉันมันทำนาปรังอยู่ตัวนี้
อยู่บ้านแต้บ้านแฮ่
บ่ ไม่ได้ไปนานแล้ว
กำลังตอกเสาเข็มกำลัง
อ๋อมีโครงการบ่
โอ้ก็ทางสี่เลนแปดเลนเขาเฮ็ดข้ามนั่นล่ะ
อืม
ข้ามถนนหลักบ่
คาดว่าไปถึงบ่อปลาน่าจะ6 โมงเย็นค่ะ นี่ก็5 โมงแล้วเนาะ ให้ภาพเล่าเรื่องค่ะใครว่างๆ <laughs> ใครว่างๆดูคลิปยายหน่อยก็ดูไปค่ะ สมัยก่อนเป็นต้นยางนะแถวเนี้ย อันนี้ไม่มีแล้วเขาทำถนนเนาะ ก็มีคนมาขายของอยู่นะแต่ก็ไม่เยอะ เนี่ย ร้านอาหารมีร้านเดียวนี่แหละที่พอนี่ ถนนเส้นนี้เนาะในละแวกเนี้ย ที่อร่อยอยู่นะ ค่ำเร็วๆค่ำเร็วๆนั่นไงดวงอาทิตย์เห็นแสงอาทิตย์แวบๆค่ะทุกคน เพราะว่า ก้อนเมฆก็เยอะเนาะฟ้าหลัวทั้งวันอ่ะ ที่ น่ะเป็นสีส้มๆอ่ะ แสงสว่างของดวงอาทิตย์นะแต่เห็นนิดเดียว <laughs> เพราะว่ามันครึ้มทั้งวันค่ะฟ้าหลัวครึ้มทั้งวันเลยค่ะวันนี้ <laughs> กำลังเดินทางค่ะเพื่อนๆทุกคนให้ภาพเล่าเรื่องเนาะ
ไม่ได้
<laughs> ให้ภาพเล่าเรื่องค่ะอ้าวกำลังเดินทางค่ะคลิปของยายหน่อยไม่มีการตัดต่อแต่อย่างใดนะคะปล่อยให้ยาวเลย <laughs> ยาวเท่าที่เราอยากจะให้ยาวนี่แหละ <laughs> อันนี้ ถ้าจะออกอำเภอวารินชำราบมาจะเข้าอำเภอกันทรารมย์แล้วก็จะไปต่อที่ศรีสะเกษเนี่ยจะต้องผ่านจุดนี้ค่ะจุดนี้คือจุดที่จะเข้าเมืองกันทรารมย์นะคะทุกคนค่ะ จะต้องเนี่ยผ่านวัดนี้ค่ะ เขาเรียกวัดอะไรอะ วัดโนนสังนะคะสาธุสาธุสาธุค่ะลูกหลานเดินทางปลอดภัยค่ะ ต้องผ่านวัดนี้ค่ะ สัญลักษณ์มันจะเข้ากันทรารมย์ พระใหญ่พระใหญ่ เนี่ยแสงอาทิตย์เห็นแค่นี้แหละค่ะ สวยงามนะคะทุกคนมองให้สวยๆนะ <laughs> เพราะว่ามันไม่มีแสงแดดเลย แสงแดดตอนดวงอาทิตย์ใกล้จะลับฟ้านะ5 โมงเนี่ยใกล้จะลับฟ้าแล้วใช่ไหม ก็เห็นแสงประมาณนี้ค่ะเพราะว่าก้อนเมฆบังหมดเลย ก้อนเมฆเขาบังหมดเลยค่ะทุกคน กำลังเดินทางค่ะทุกคน คลิปนี้ยายหน่อยทำคลิปเดินทางให้เพื่อนๆดูบรรยากาศช่วงการเดินทางตั้งแต่ห้วยขะยุงนะคะ ก่อนที่จะไปถึงกันทรารมย์ค่ะ เราจะทำคลิปถึงแค่สี่แยกกันทรารมย์ค่ะ ออกจากวารินชำราบมาใช่ไหม แล้วก็ผ่านประตูเมือง มาจังหวัดศรีสะเกษก็ต้องผ่านซุ้มประตูเมืองที่มีพระที่เป็นบ้านห้วยขะยุงเนาะ ก็มาถึงเนี่ยค่ะ สี่แยกกันทรารมย์เนี่ยค่ะ เราก็จะลงคลิปละ <laughs> เม้าท์มอยบรรยากาศช่วงนี้แหละค่ะ สั้นๆเนาะ <laughs> ช่วงสั้นๆค่ะ ดูบรรยากาศท้องฟ้า แสงแดด แต่เห็นแค่นี้ก็ชื่นใจนะ
ตะเว็นบ่คือสูงแท้
5 โมงมันก็ไม่สูงเด้ แสงมันสาดขึ้นข้างบนไง
โอ้ย ก็ดวงอาทิตย์ละอย่าง
ไม่ มันไม่สูงขนาดนั้น
โอ้ย ก็เบิ่งแน่ หน่วยโมงโค้งอยู่นะ
ไม่ใช่ มันไม่สูงขนาดนั้นเด้อ 5 โมง
เถียงตาเห็นกัน
อ้าว ไม่ได้เถียง <laughs> หรือมันใช่ป่ะพี่ ดูไอ้ก้อนเมฆมันบังเยอะ ถึงสี่แยกกันทรารมย์แล้ว ถ้าเราจะไปอำเภอยางชุมน้อย เราต้องเลี้ยวขวานะคะทุกคน เลี้ยวขวาไปอำเภอยางชุมน้อยค่ะ ไฟเขียวทันไม่ทัน ทันไม่ทัน ทันไม่ทัน ทันไหม ทันไหม แต่ไฟเขียวแถวนี้น่าจะนานอยู่เนาะ นี่แหละค่ะ ถ้าเราตรงไปก็คืออำเภอกันทรารมย์นะคะ ผ่านสี่แยกนี้ ตรงไปเลยค่ะ กันทรารมย์ ถึงแล้ว แต่เราจะเลี้ยวขวาค่ะ ไปอำเภอยางชุมน้อยนะคะ เลี้ยวขวาตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะลงคลิปนะคะทุกคนค่ะ ตรงไปค่ะ คือกันทรารมย์เลยค่ะ เลี้ยวขวาไปอำเภอยางชุมน้อย ขอบพระคุณที่รับชมคลิปนะคะเพื่อนๆ <laughs> ยายหน่อยเม้าท์มอยประมาณนี้ก่อน จะยาวไป <laughs> ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ